ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ money PS นะครับผมนะฮะในคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาบอกวิธีในการหา point ของแอป นี้เลยนะครับผมก็เป็นแอปของ FeaturePoints นะครับผมนะก็แอปนี้นะจากครั้งที่แล้วที่ผมได้ทำคลิปในของวิธีในการสมัครไปนะครับผมถ้าใคร ไปดูแล้วสมัครแล้วนะครับผมนะก็สมัครแล้วนะครับผมก็วิธีในการหา point อาจจะบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าหายังไงนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาบอกวิธีในการหา point นะครับผมไม่จำเป็นต้องไปอ่าอ่านแบบสอบถามหรือว่าตอบแบบสอบถามก็ได้นะครับหรือว่าใครจะตอบแบบสอบถามก็ได้นะครับผมนะแบบสอบถามก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะจะตอบหรือไม่ตอบนะครับผมนะแต่ว่าในของคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาบอกวิธีในการหา point ง่ายๆ จากในการเล่นเกมเท่านั้นนะครับผมว่ามันเล่นกันยังไงนะครับผมแล้วก็ได้ point กันยังไงนะครับผมนะโอเค แล้วก็ส่วนในของแอป FeaturePoints นี้นะผมใครที่อยาก หาเงินเข้า PayPal นะครับผมจำนวนในการถอนเข้า PayPal ก็ ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าดอลลาร์ถึงห้าร้อยดอลลาร์นะครับผมในการถอนเข้า PayPal นะครับผม หรือจะเข้าหรือจะถอนเข้าเป็นของวีซ่าก็ได้นะครับผมนะฮะเนาะแล้วแต่ว่าทุกคนจะถอนเข้าทางไหนนะครับผมโอเคแต่ว่าผมแนะนำให้ถอนเข้า PayPal มันดีกว่านะครับผมนะฮะโอเคเนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดจากแอปใน Play Store ได้เลยหรือว่าจากพินใน Play Store ก็โหลดได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมใส่รหัสแนะนำแล้วก็ใส่รหัสแนะนำของผมหรือว่าใส่ของเพื่อนๆก็ได้นะครับเพื่อทำการรับ point ฟรีๆนะครับผมนะ ก็หรือว่าจะกดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดในของ App Store ก็ได้มาจากง่ายกว่าแล้วก็สะดวกกว่าไวกว่าด้วยนะครับผมโอเคเนาะโอเค โอเคผมขอเข้าเรื่องก่อนละกันนะครับผมอะส่วนวันนี้ก็คือจะเป็นของการหา point ว่าหา point ยังไงนะครับผมนะ โอเคในการหา point ใช่ไหมครับผมอะก็ ผมขอบอกว่าแบบสอบแบบสำรวจมาอยู่ไหนเนาะก็คือถ้าเราสมัครไว้สักพักแล้วนะครับผมแบบสำรวจที่เขาให้มามันจะหายไปใช่ไหมเรากดเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมคือตรงนี้นะครับผมอะตรงนี้นะครับผมก็คือผมกดเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมอ่ะอ่าผมกดเข้าไปในของแบบสำรวจทำไม่ได้ใช่ไหมก็ให้เรามาตรงนี้นะครับผมฮะอ่า your user นะครับผมก็คือมันเป็นแบบสำรวจนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับผมว่าแบบสำรวจว่าเราจะ ทำแบบสำรวจเราก็กดตรงนี้เข้าไปนะครับผมนะ อ่า เรากดเข้าไปปุ๊บนะครับผมอ่าอ่าตรงนี้ด้วยนะครับผมฮะตรงนี้ตรงนี้นะครับผมอ่า อ่าตรงนี้นะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้ไปนะครับผม อ่าให้เรากดเข้าไปนะครับผมก็จะมีแบบสำรวจตามนี้เลยนะครับว่าเราจะทำอ่าแบบสำรวจยังไงเราก็กดทำไปเลยนะครับผมอ่า พอตรงนี้อันนี้เหลือเวลาอยู่อีกสิบนาทีนะครับผมอันนี้อยู่เหลืออยู่อีกสิบห้า วันหรือว่าสิบห้านาที <laughs> โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เลยใครที่จะทำแบบสำรวจก็มาทำได้ถ้าเราหาแบบสำรวจไม่เจอนะครับผมนะฮะก็กดจากตรงนี้ไปนะครับผม โอเคนะครับผมเราก็มาในของการเล่นเกมแล้วหา point กันเลยนะครับผมนะ การเล่นเกมแล้วหา point เอาไปถอนเงินอ่าเป็นดอลลาร์เข้า PayPal นะครับผมถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์นะครับผมก็กดตรงนี้เลยนะครับผมว่า แพอ่า play and earn นะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้ไปนะครับผมอ่ะอ่ากดตรงนี้ไปเลยตรงลูกเกมนี้ไปเลยก็ได้นะครับผมอ่ากดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับผมอ่ามันอาจจะมีให้เราเปิดนะครับผมอ่ะมันจะมีให้เราอ่ายืนยันในของแอปพลิเคชันนี้นะครับผมว่าให้เราทำการเปิดใช้งานนะครับผมว่ามันอาจจะเด้งขึ้นมาหน้าจอของเราเนาะ แล้วให้เรากดเปิดนะครับผมแล้วก็มันจะเข้าไปของหน้าในการตั้งค่าของเรานะครับผมก็ไปเปิดใช้งานแอปนะครับผมนะโอเคถ้าเราเปิดในของการใช้งานแอปนี้แล้วนะครับผมก็จะโผล่มาหน้านี้เลยนะครับผมอะ ก็จะโผล่มาหน้านี้นะครับผมก็คือให้เราโหลดเกมนะครับผมนะเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่ผมโหลดนะครับผมก็คือหาง่ายๆจากในการเล่นเกมเท่านั้นนะครับผมนะก็อันนี้ก็จะเป็นเกมแรกที่ผมโหลดนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าเขาจำกัดว่าเราจะได้ point เท่าไหร่นะครับผมอ่ะแต่ว่าในการหา point เดี๋ยวเราเข้าเกมไปแล้วลองเล่นกันเลยนะครับผมอ่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าผมอาจะเล่นเกมนี้ด้วยนะครับผมก็คือเป็นของเกมอ่า เกมซอมบี้นะครับผมประมาณนี้อ่ะ ถ้าผมจะเล่นเกมนี้ด้วยแล้วก็ใช้หา point จากเกมนี้ด้วยก็กดเข้าไปครับผมว่า play now นะครับผมโอเคก็กดเข้าไป แล้วมันจะมี Play Store ขึ้นมาก็ให้เรากดไปที่ Play Store นะครับผมมันก็จะขึ้นมาในรูปของเกมนะครับผมก็ให้เรากดดาวน์โหลดไปหรือว่าติดตั้งไปนะครับผมคืออันนี้เกมนี้มันโหลดอ่ามันใช้เวลาโหลดนานนะครับผมสมมติว่าผมจะลองของเกมนี้ให้แล้วกันนะครับผมเกมวางไข่นะเอาไป อ่า ความจำมันน้อยๆนะครับผมโอเคผมจะลองในของเกมนี้นะก็กดติดตั้งไปนะครับผม อ่า พอเราติดตั้งปุ๊บนะครับเราอาจจะได้ point หนึ่ง point นะครับผมนะแล้วก็เวลาเราเล่นเราก็จะได้ point ไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจำกัดว่าเราจะได้ point เท่าไหร่อันนี้เขาไม่มีเขียนหรือว่าระบุมาให้เรานะครับผมอ่ะ โอเคนะครับผมอ่าตรงนี้ผมขอเข้ากดไปเลยนะครับผมซึ่งอันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับผมผมก็กดเข้าไป play นะครับในการเล่นเลยนะครับผมอ่ะ อ่าก็ก็จะเข้าเกมมาเลยนะครับผม อ่ารอสักครู่นะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็เข้าเกมมาแล้วนะครับผมก็รอให้มันโหลดก่อนนะครับผม ก็มาจะโหลดอ่าก็มันจะโหลดช้านิดนึงนะครับผมฮะอ่า โอเคโหลดเสร็จแล้วนะครับผมเกมนี้ก็จะเป็นของเกมอ่า ปลูกสวนอะไรประมาณนี้นะครับผมอะ โอเคเนาะผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ามันมีให้ผมสร้างอะไรผมก็ทำตามมาไปนะครับผม ก็เป็นเกมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้นะครับผมก็เล่นแล้วได้ point นะครับผมได้ point แล้วก็เอา point ไป อ่าเติมเงินหรือว่าถอนเงินเข้า PayPal ได้นะครับผมอะ โอเคเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมอะมันมีให้เราเล่นเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าโอเคมันก็จะมีให้เราสอนมันก็จะสอนให้เราเนาะ คือผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะได้ point ยังไงนะครับคือเราเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ให้ point มาให้เรานะครับผมอะ โอเคผมก็กดเข้าไปตามที่มันสอนนะครับผมอะ อ่ากดเข้าไป อ่า เล่นไปเรื่อยๆครับผมอ่ากดเข้าไปกดเข้าไป คือตอนแรกที่ผมอ่าโหลดมานะครับผมอะโหลดมาปุ๊บนะก็เข้าเกมปุ๊บเขาก็จะให้ point ในการอ่าสะสมอ่าสะสมแล้วก็เอาไปแลกอ่า เอาไปแลกเงินนะครับผมฮะอ่ารอสักครู่นะครับผม เหมือนว่ามันยังไม่มีอ่ามาแล้วครับผมอะเห็น point ตรงนี้ไหมเห็น point ตรงนี้ไหม อ่ามิกี้ point ตรงมิกี้ point ขึ้นมาตรงเนี้ย ที่มันเป็นรูปแอปพลิเคชันของอ่า featurePoints นะครับผมอะที่มันขึ้น point ว่าหนึ่งตรงเนี้ยอ่าเราเล่นเกมไปเรื่อยๆมันจะขึ้นมาให้เราเรื่อยๆนะ ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ในของแอปนี้ก็เล่นประมาณนี้เลยนะครับผมฮะ คือให้เราเล่นไปเรื่อยๆอ่า point มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นมาถึงกี่ point แล้วมันจะไม่ให้เรานะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองในของอีแอปหนึ่งนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับผมนะตอนนี้เรามาในของแอปหาเงินก่อนนะครับผมนะก็อ่า point ของผมอยู่ข้างบนนี้นะครับผมว่า point อยู่ข้างบนนี้นะของ point ของทุกคนมันอยู่ข้างบนนี้นะครับผมก็คือ โอเค ส่วนแอปเกมเมื่อกี้ที่ผมโหลดก็โหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปลองเล่นให้ทุกคนดูนะครับผมว่ามันได้ point ยังไงแต่ว่า ก่อนที่ผมจะไปเล่นนะครับผมผมไปผมต้องชี้แจง point ก่อนนะครับผมซึ่ง point ของผมตอนนี้มีอยู่ อา หนึ่งร้อย เจ็ดสิบแปดนะครับผมทุกคนจำเอาไว้นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับผมถ้าเราเล่นเกมมาแล้วเราได้ point มันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมอ่ะโอเคก็เข้าไปที่เกมเหมือนเดิมเลยนะครับผมฮะก็เข้าไปที่เกมนะครับผมอ่า ให้เรากดเข้าไปนะเขาน่าจะมีจำกัด point ด้วยแหละเห็นเขาเขียนว่า สิบ เค น่าจะประมาณสิบแล้วก็จะประมาณสิบประมาณนี้ละมั้งอ่า หนึ่งเกมประมาณสิบ point ละมั้งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมฮะ ก็อ่า เกมเมื่อกี้ที่ผมโหลดก็จะเป็นเกมนี้นะเกมไข่นะครับผมก็กดเข้าไป คือตอนนี้เรามี point อยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับผมว่า point ของเรามันจะเพิ่มจริงหรือเปล่านะครับผมโอเคในของเกมมีอะไรให้เราอนุญาตเราก็อนุญาตไปเพื่อทำการเล่นเกมแล้วก็เก็บ point นะครับผม ซึ่งอาจจะเป็นเกมที่เราคุ้นชินอยู่แล้วก็จะเป็นเกมอ่า ปลูกผักอ่าเลี้ยงสัตว์ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เกมนี้ก็จะเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับผมมันจะเป็นเกมเกี่ยวกับอาหารหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมฮะโอเคนะครับผมฮะตอนนี้เราเข้าก็เข้ามาในเกมของอ่าเกมที่ผมเพิ่งโหลดมานะครับผมฮะเขามีสอนให้เราเราก็สอนอ่าเราก็เล่นตามที่เขาบอกไปนะครับผม โอเคนะครับผมอ่ะอ่าเลี้ยงสัตว์เป็น <laughs> ผมว่าจะเป็นเกมที่อ่าก็ดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่แล้วก็โหลดมาเล่นได้นะครับผมเล่นแล้วได้ point ด้วยได้ point เอาไปถอนเงินเข้าอ่า เข้า PayPal นะครับผมเอาไปใช้ได้เลยนะถอนขั้นต่ำอยู่ที่อ่า ห้าดอลลาร์เองนะครับผมมันไม่เยอะเกินไปนะครับผมฮะอ่า ห้าดอลลาร์ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อ่าประมาณเท่าไหร่ล่ะอ่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยประมาณเกือบสองร้อยบาทอ่าเห็นไหมมันขึ้นมาแล้วนะครับผมอ่ะมันขึ้นมาแล้วอ่า มันขึ้นมาแล้วเห็นไหม point มันขึ้นมาแล้วนะครับผมเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมส่วนเกมนี้ก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อ่าที่เราเล่นอ่ะเราจะได้แค่สิบ point หรือเปล่านะครับผมอ่ะหนึ่งเกมได้แค่สิบ point หรือเปล่า หรือจะได้ไปไปเรื่อยๆนะอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมนะ ก็ ของผมก็ยังยังยังไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าผมเล่นมาผมก็ได้ตลอดแต่ว่าถ้าของใครเล่นแล้วได้สิบ point แล้วมันไม่ได้อีกก็อ่ะ ตรงนี้ก็บอกได้นะครับผมซึ่งของผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่ามันได้ตลอดหรือเปล่าหรือได้แค่อ่าสิบ point นะครับผม อันตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าของผมอ่าผมเล่นแล้วมันได้ตลอดนะครับผม ถ้าไม่ได้ยังไงต้องอ่าขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมฮะ โอเคก็เล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะลองให้อ่าให้มัน ได้อีกหนึ่ง point ดูนะครับผมว่ามัน มันอ่ายังได้อยู่ไหมนะเดี๋ยวจะลองเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่ามันยังได้ point อยู่ไหมนะก็ตามที่เขาบอกนะครับผมอ่ะ เกมเขาก็จะมีสอนให้ผมเล่นผมก็เล่นไปนะครับผม อ่า ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเกมนี้ <laughs> เล่นกันยังไงผมก็แค่กดมั่วๆตามที่เขาสอนผมนะฮะ อ่า อ่ามันกำลังโหลดอะไรอยู่ อ๋อ กำลังโหลดเหรอ เกมใช่ไหมอ่า โอเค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  อ่ะปิดก่อนปิดก่อน อ่า เสร็จแล้วมันมีให้เราทำอะไรต่ออ่าไข่ไดโนเสาร์ใช่ป่ะ อ่าเราก็เล่นไปนะครับผมฮะอ่าเล่นไข่ไดโนเสาร์ไป อ่าค้นหาไปครับผมอ่าหาไปเรื่อยๆอ่าได้มาหนึ่ง point แล้วเห็นไหม อ่าหนึ่ง point ขึ้นมาแล้วนะครับผมอ่ะโอเคเมื่อกี้เรามีทั้งหมดอ่า กี่ point นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดใช่ไหมครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในของแอป FeaturePoints กันเลยว่าตอนนี้เราได้กี่ point แล้วนะครับผมอ่ะก็กดออกเลยนะครับ อ่าตอนนี้เราก็มาในของแอป FeaturePoints แล้วนะครับผมนะหลังจากเมื่อกี้ที่เราเล่นไปนะครับผมอ่า point มันขึ้นแล้วเห็นไหมอ่าเมื่อกี้เรามีแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด point เราไปเล่นเกมแล้วเนี่ยอ่าเราได้มาอีกสอง point นะครับผมเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมอะ ก็ได้มาอีกสอง point นะครับผมก็ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ point แล้วนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่ชอบเล่นเกมหรือว่าอ่า หาหาเงินเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับผมแอปนี้ก็ถือว่าเป็นแอปที่ดีใช้ได้เลยนะครับผมนะส่วนเรื่องในการถอนก็ ผมยังถอนให้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าในการถอนเงินของแอปนี้นะครับผมก็คือถอนเข้า PayPal ห้าดอลลาร์นี้ก็ใช้อยู่ที่ สามพัน point นะครับผมนะก็ผมยังไม่มี point ที่จะสามารถถอนให้ทุกคนดูได้นะครับผมแต่ว่ามีอ่าอีกช่องนึงหลายๆช่องเขาได้ทำการถอนเงินมาให้ผมดูแล้วผมก็เลยเอามาแนะนำหรือว่าบอกต่อทุกคนนะครับผมส่วนใครที่อยากทำแอป FeaturePoints นี้นะครับผมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปไป สมัครได้เลยนะครับผมหรือไปโหลดแอปมาสมัครได้เลยแล้วก็วิธีในการสมัครอ่าผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับผมก็ไปกดจากใต้คลิปของผมไปดูวิธีในการสมัครได้เลยนะครับผมนะเพราะว่ามันมีการยืนยันในของทางอีเมลด้วยนะครับผมถ้าบางคนหาในอีเมลหาไม่เจอมันต้องไปดูที่โปรโมชั่นของอีเมลของเรานะครับผมนะ แล้วก่อนที่เราจะไปผมขออ่ากดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอะก็มาตรงที่ win นะครับผมก็ตรงนี้ก็ง่ายๆนะครับผมอะก็ให้เราเล่นเกมตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเราได้โทเค็นนะครับผมอะเราก็กดมาตรงนี้เนาะ ได้โทเค็นจากตรงนี้นะครับผมอะสมมติว่าเรามีโทเค็นนะครับผมเราก็กดอ่าตรงนี้ไปนะครับผมเพื่อทำการลุ้นดอลลาร์อยู่ที่ห้าดอลลาร์แล้วก็หนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับผมหนึ่งร้อยดอลลาร์นี้ อ่าลุ้นได้ทุกๆหนึ่งเดือนนะครับผม ส่วนห้าดอลลาร์นี้นะครับผมแลกได้ทุกๆวันนะครับผมนะ นะครับผมแลกได้ทุกวันนะครับผมโอเคเนาะ ถ้าใครจะเชิญเพื่อนก็มาตรงที่แชร์นะครับผมแชร์ข้างล่างนี้ก็สามารถเอาลิงก์ของตัวเอง มาแชร์ได้นะครับผมเอาลิงก์ของตัวเองมาแชร์ได้นะครับผมนะฮะหรือเอารหัสแนะนำของตัวเองมาแชร์ได้นะครับผมโอเคเนาะก็ประมาณแค่นี้เลยนะครับผมนะ ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ